เงี้ยใช่ไหม ผอมลงไหม ก็ นิดหน่อยนะครับแนบจะผอมลงไม่เยอะหรอกประมาณ ไม่ไม่เยอะหรอกเพราะว่าตั้งแต่ที่ลดลดมารอบนั้นอะลดแบบลดวุบวุบวุบแล้วก็หลังจากนั้นพอได้ได้ระดับหนึ่งเหมือนระดับประมาณเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าใส่ชุดลิเกไม่ดูไม่อ้วนเกินไม่ไม่ไม่อ้วนเกินเบอร์อะแล้วก็ใส่ชุดปกติดูดูไม่สู้เกินก็เลยหากึ่งกลางหากึ่งกลางปุ๊บก็ล็อกเอาไว้ไม่ให้เกินจากนี้ ที่แนทน้องแพ้เรายิ้มไปแนท <laughs> หลงรักเขาไม่แบบขอบคุณครับคุณหนูนี้สวัสดีน้องกวางด้วย ลดลดขึ้นเป็นโลใช่ครับลดลดก็ลดเยอะอยู่นะแต่ว่าแต่ลดน้อยแต่ว่าพอขึ้นทีขึ้นเป็นโลเหมือนกัน สวัสดีครับพี่อรพันธ์ พี่แนทนั่งเฉยยังรอเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ดูแลกันไปทุกคนใครใครที่เขาดีกับเราเราก็ เราก็ดีกับเขาเขาทำงานให้เราเขาดูแลเราดีเราก็ตอบแทนเขาด้วยด้วยด้วยหัวใจใช่ไหมครับ ตอบแทนเขาด้วยหัวใจ แล้วก็เลยเอาโทรศัพท์รุ่นแปดพัดอ่ะแปดพัดอ่ะทุกคนคิดว่าเดี๋ยวแปดพัดมันกี่ปีแล้วอ่ะแต่มันยังใช้ได้อยู่อ่ะก็ให้เขาไปแต่เขาดีใจมากนะคราวนี้มันคือสิ่งที่คนที่ให้อ่ะเราอย่างเราก็ดีใจแหละ แต่ผมไปไหนเขาก็ไปผมไปไหนเขาก็ไปผมจะไปไหนเขาก็ไปแต่พรุ่งนี้ผมต้องขับรถไปงานเองเพราะว่าพรุ่งนี้ลุงป้อมลุงป้อมจะลาสองวันนะครับลุงป้อมจะลาเอ้ยลาพรุ่งนี้วันหนึ่ง ลาพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งจะมาพรุ่งนี้เนี่ยต้องขับรถไปงานเองเพราะว่าลุงป้อมต้องกลับไปหาหมอเตรียมตัวไปหาหมอ เตรียมตัวไปหาหมอ เปล่าครับมาธุระครับมาธุระ ลุงป้อมจะกลับไปเตรียมตัวมาหาหมอ สวัสดีพี่อรพันธ์เจอกันสิบเจ็ดนะครับได้เลยครับผมพี่อรพันธ์วันนี้ฝากระบบตุงติงได้นะครับผมดันระบบตุงติงได้นะพี่อรพันธ์ สวัสดีคุณมีมี่ด้วยครับผมอ่ะทุกคนครับผมวันนี้พี่แนทฝากระบบตุงติงสำหรับงานวันพรุ่งนี้หน่อยนะครับผมเผื่อพรุ่งนี้เกิดอุบัติเหตุต้องเล่นเรื่องพิเศษขึ้นมาเล่าเรื่องก็เลยไม่เดี๋ยวไม่ไลฟ์ไม่ได้ไม่ทันวันนี้ขอดันระบบตุงติงให้ได้สักหนึ่งร้อยใบแดงก่อนแล้วกันนะครับตอนแรกเจอกันสิ้นเดือนนะฮะโหนานจังฮะ ฮะนานจังฮะน้องใต้ เรียบร้อยไหมฮะ อันนั้นกระดาษน้องป้อมเก็บไว้เลยนะสำคัญมาก นะ ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะเก็บไว้ด้านหลังเลยครับนะ นายยัดไปเลย หาคน challenge เลยค่ะพี่ว่า challenge อ่ะบางทีพี่ว่าพี่เกรงใจตรงตรง challenge นี่แหละเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันเหมือนแบบเราเร่งอ่ะเอางี้ดีค่ะ ทุกคนอยากให้เท่าไหร่ทุกคนทุกคนอยากตุ้งติงเท่าไหร่อะไรยังไงทุกคนทุกคนบอกเลย ข้าวมันไก่ไหมน้องป้อม
ได้
บุญตรงกี่ ขับเองแม่ใหม่ต้องมานั่งด้วยไหมไม่ได้สิเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเหยียบแล้วโดนด่า เดี๋ยวเหยียบไม่ได้ มีคนเปิดแดงแรกยังก็เอางี้ตอนนี้น้องใบอ่ะเขาดันมาให้สิบแดงใช่ไหมตอนเอาเป็นว่าตอนนี้เรา